ได้ปลามา ปลายอนน้ำโขงค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาสดๆใหม่ๆเลยค่ะ ไหลขึ้นมาเนาะค่ะ ถืกมอง สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะ มื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องมากินเนาะค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะ แกงปลายอนเนาะจ้ะ ปลายอนน้ำโขงค่ะพี่น้องคะ ใส่หน่อไม้ส้ม แกงหาละแล้วหว่างยานี่ค่ะพี่น้องคะ โอ้ย อยากเนาะค่ะ ได้หน่อไม้ส้มมา เอาไปแกงมาฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้อง ปลายอน อันนี้เป็นปลายอนน้ำโขงเด้อจ้ะ กำลังมันค่ะยามนี่ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆกับเล็ก กินข้าวเดิกนำกันค่ะมื้อนี้ <laughs> มาจ้า อุ้ย เป็นตาแซ่บ ขอซดน้ำก่อนเด้อค่ะ หน่อไม้ส้มอ่อนๆจ้ะ โอ้ ทั้งขาวทั้งอ่อนค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้ส้ม เพิ่นได้ปลามา ปลายอนน้ำโขงค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาสดๆใหม่ๆเลยค่ะ ไหลขึ้นมาเนาะค่ะ ถืกมอง เนื้อแบบมันแฮงค่ะพี่น้อง มีแฮงค่ะ เนื้อปลายอน เนื้อมันๆเนาะจ้ะ ปลาเนื้ออ่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ปลายอนเนาะค่ะ ปิ้งกะแซ่บค่ะพี่น้อง แกงกะแซ่บเนาะค่ะ นึ่งกะแซ่บค่ะ เป็นปลาเนื้ออ่อน ที่แบบว่า เป็นปลาที่แบบแซ่บราคาแพงเนาะค่ะ ใส่ผักอีตู่หอมๆค่ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ส้ม ปลาแข่น้อยค่ะ ได้ปลาแข่น้อยมานำตัวหนึ่ง เนื้อเหลืองงามคือหยังนี่ค่ะ ปลาแข่ หน่อไม้ส้มก็ขาวๆค่ะ ผักอีตู่ เกี่ยวข้าวมาเมื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องคะ ได้กินแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยล่ะค่ะ เนื้อปลายอนค่ะ ขาวงามมาดิ มาเด้อจ้า แซ่บๆนำเลยค่ะ แค้นข้าวค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคักหลายเนาะค่ะ ยัดใส่ ยัดใส่ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลายอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันก็สุดเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ความแซ่บให้ที่หนึ่งเลยค่ะ มีแต่ตัวพอดีงาม ตัวพอดีกินเนาะค่ะพี่น้อง โตส่ำนี้พอดีกินแซ่บเด้อค่ะ บ่มีก้างเนาะค่ะ ก้างก็บ่หลาย แกงไว้หม้อบักใหญ่หนึ่งค่ะ มื้ออื่นเช้านะคะ แกงเอาไว้กินมื้ออื่นเช้านำค่ะ ทีแรกว่าสิแกงมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะค่ะพี่น้องคะ นอนบ่หลับเนาะค่ะ อยากหลายค่ะ ก็เลยตัดสินใจแกงไว้แต่ยามกลางคืนเนาะค่ะ แล้วก็จ่งไว้กินมื้ออื่นเช้า พี่น้องคะ ความแซ่บเนาะค่ะ ยืนหนึ่งค่ะ พี่น้องคะ โอ้ย แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลายอนค่ะพี่น้อง ปลายอนแม่น้ำโขงมันๆ เลยค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะ อยากกินอีกอยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าจ่งไว้เนาะค่ะ ย้านผู้อื่นเพิ่นบ่ได้กินนำเนาะค่ะ แซ่บคักอีหลีค่ะพี่น้องคะ โอ้ย ผู้ใดมักคลิปนี้เล็กก็ฝากคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์เพจเล็กๆ ให้เพจน้อยๆ เล็กซ่าพาจ๊วดแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เนาะจ้า เล็กสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ สวัสดีค่ะ